ในวันหยุดพักผ่อน ฤดูกาลผลไม้นี้ จะพามาเที่ยวชมสวนทุเรียนเก่าแก่ อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ของท่านอาจารย์จุมพจน์ศรีสุภา อายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตอาจารย์ฝ่ายปกครองโรงเรียนปราจีนกัลยาณีหรือปกน ที่ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งในสวนมีทุเรียนทั้งพันธุ์หมอนทอง พันธุ์ก้านยาว พันธุ์ชะนี ที่ต้นทุเรียนมีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีแล้ว และที่โดดเด่นกำลังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคคือ ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ ทุเรียนพันธุ์ทับทิมทอง
อันนี้เป็นชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่นำลักษณะโดดเด่น
อันนี้เป็นชุดที่สามอะ ชุดล่าสุด
ของพันธุ์ชะนี
อันนี้ชุดล่าสุด
กับพันธุ์ก้านยาวมาผสมพันธุ์กัน ซึ่งผู้บริโภคกำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้
โดดเด่นคือพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มาคือทับทิมทอง เป็นทุเรียนที่มันเกิดจากการผสมพันธุ์นะในเขตอำเภอเมืองนะแล้วมันก็กลายมาลักษณะเด่น ที่กลายมาลักษณะเด่นหมายความว่า <coughs> รสชาติมันอร่อยกว่าทุเรียนอย่างอื่นทีนี้เมื่อเราได้นำมาปลูก เราก็ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการทดสอบว่ามันมายังไงต้นตอมายังไงก็ได้มีอาจารย์มอเกษตรเข้ามาทำผลงานมาวิจัยให้เอาเอาต้นพันธุ์หลายหลายสายพันธุ์ไปไปตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าไอ้เจ้าทับทิมทองเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ระหว่างก้านยาวกับชะนีที่ผสมกันเป็นตัวนะคือสองตัวหลักเนี่ยนะแล้วก็ออกลูกมามันกลายพันธุ์มันนำลักษณะเด่นของก้านยาวและชะนีมาอยู่ที่นี่คือลักษณะเด่นของมันคือหนึ่งเนื้อแห้งสีเหลืองเข้มเหลืองเป็นสีทองนะเนื้อละเอียดหวานมันแล้วก็แห้งกลิ่นไม่ไม่กลิ่นไม่ฉุนกลิ่นไม่ฉุนนะขนาดแตกแล้วก็ยังโอเคนะคือหมายความเป็นทุเรียนที่เกิดในถิ่นนี้ก็น่าจะทำไมให้
อันนี้
<coughs> เกี่ยวกับนะนะไอหน่วยงานที่อนุรักษ์พันธุ์พืชเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการอนุรักษ์พันธุ์นี้ไว้ประจำจังหวัดตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่แต่ได้ทำส่งเรื่อง จี ไอ จี ไอ ของจังหวัดผ่านไปแล้วแต่จะผ่านคือเป็น จี ไอ ของจังหวัดเราไม่ได้เป็น จี ไอ ของสวนเรานะเราเราเราต้องการตรงนั้นให้เป็นภาพส่วนรวม
ของของอาจารย์ตอนนี้ปลูกในสวนนี่กี่ต้นนะครับ
คือตอนนี้เรามีไอ้ไอ้เจ้าทับทิมทองประมาณร้อยกว่าต้นแต่ถามว่าทำไมไม่มันมันจึงน้อยเพราะว่ามันปลูกยากอันดับแรกปลูกยากมันไม่ค่อยเป็นและโตช้ากว่าจะเป็นลูกเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องปลูกพันไม้ที่มันโตเร็วและให้ผลผลิตเร็วเพื่อจะได้เงินมาถอนทุนก่อนนะเพราะตัวนี้เราก็ปลูกแซมไปตลอดนะเพราะอย่างหมอนเนี่ยมันโตเร็วสี่ปีไม่ให้ลูกแล้วแต่ทับทิมนี่ไม่นะห้าปีถึงหกปีแล้วถ้ามาเจอโรคแมลงเนี่ยแมลงชอบกินใบ ก็ดูแลยากค่อนข้างยากเมื่ออากาศร้อนมาโตช้า แล้วขยายพันธุ์ยากเพราะว่าเปลือกเปลือกมันหนาเวลาไปเสียบยอดเนี่ยไอ้ท่อไซเลมและโฟเอ็มมันจะไม่ตรงกันเวลาเวลาเราเราผ่าปากฉลามเนี่ยเวลาเสียบยอดแต่คนถ้ามือไม่ฉมังและมือไม่เที่ยงมันจะไม่ติดเลย มันถึงเกิดมาที่ปราจีนบุรีห้าสิบปีแล้วมันก็ขยายพันธุ์ไม่ออกเพราะแต่ละสวนนั้นขยายพันธุ์ไม่ออกตอนตอนตั้งเยอะแยะได้ต้นสองต้นก็อยู่แค่นี้ มันทำยาก ครับ
ร้อยกว่าต้นนี่คนสั่งจองทั้งหมดเลยนะครับ
ไอ้ร้อยกว่าต้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นลูกทุกต้นนะฮะเราต้องเข้าใจแต่ลูกที่มันเป็นมาเนี่ยคือมันเป็นมาไม่มากที่มันติดเนี่ยคือคนกินแล้วก็จะสั่งต่อจองต่อจองต่อแล้วก็มีคนก็มาขอซื้อกิ่งพันธุ์ไปมากก็มี แต่เรามีให้ไม่เยอะเขาก็ไปหลายจังหวัดแล้วออกไปจากที่นี่มาซื้อไป นะ
ปีปีนี้จองหมดเลยไหมครับอาจารย์ผลผลิต
คือทุเรียนถามว่าปีนี้ทับทิมคนที่จองได้คนที่ไม่จองไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้เลย
ราคาเป็นไงครับอาจารย์
ราคาเราขายอยู่ที่ ถ้าลูกใหญ่ก็สี่ร้อยห้าสิบ ลูกเล็กก็อยู่ที่สองร้อย สองร้อยขึ้นนะ
มานิกสนับบุญรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ